สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังรับฟังการแบ่งปันพระวาจาของพระเจ้าอยู่นะครับ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 12 ในเทศกาลธรรมดาปี A วันนี้ เราจะได้ฟังว่าพระเจ้าอยากบอกอะไรกับเราบ้าง และจะมีแนวทางปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นได้อย่างไร จะเริ่มต้นด้วยการรับฟังพระวาจาของพระเจ้าพร้อมๆกัน พระเจ้าสถิตกับท่าน บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมัทธิว เวลานั้น พระเยซูเจ้าตรัสกับศิษย์ว่า อย่ากลัวมนุษย์เลย ไม่มีสิ่งใดที่ปิดบังไว้จะไม่ถูกเปิดเผย ไม่มีสิ่งใดที่ซ่อนเร้นจะไม่มีใครรู้ สิ่งที่เราบอกท่านในที่มืด ท่านจงกล่าวออกมาในที่สว่าง สิ่งที่ท่านได้ยินกระซิบที่หู จงประกาศบนดาดฟ้าหลังคาเรือน อย่ากลัวผู้ที่ฆ่าได้แต่กาย แต่ไม่อาจฆ่าวิญญาณได้ จงกลัวผู้ที่ทำลายทั้งกายและวิญญาณให้พินาศไปในนรก นกกระจอกสองตัว เขาขายกันเพียง1 บาทมิใช่หรือ ถึงกระนั้น ก็ไม่มีนกสักตัวเดียวที่ตกถึงพื้นดินโดยที่พระบิดาของท่านไม่ทรงเห็นชอบ ผมทุกเส้นบนศีรษะของท่านถูกนับไว้หมดแล้ว ดังนั้น อย่ากลัวเลย ท่านมีค่ามากกว่านกกระจอกจำนวนมาก พระวาจาของพระเจ้า พี่น้องที่รัก ในชีวิตประจำวันของเรามนุษย์ หลายๆ ครั้ง เมื่อตั้งใจที่จะทำกิจการดีอะไรสักอย่าง ก็มักจะมีอุปสรรคขัดขวาง ไม่ให้บรรลุผลได้อย่างราบรื่น บางครั้งถึงกับถอดใจไปเลยก็มี พระเยซูเจ้าเองในพระวรสารวันนี้ พระองค์ก็ประเมินบรรดาศิษย์ของพระองค์เช่นเดียวกันว่าจะต้องประสบอะไรในอนาคต เมื่อทำหน้าที่เป็นทูตแห่งความดี ดังนั้น พระองค์จึงต้องให้กำลังใจล่วงหน้าสำหรับคนทำงาน พระองค์ปลอบใจกระตุ้นให้ศิษย์ฮึกเหิม ให้มีพลัง ให้เห็นคุณค่าของตัวเอง ให้ตระหนักถึงพันธกิจที่จะต้องกระทำให้สำเร็จลุล่วงไป คำสอนจากพระวาจาของพระเจ้าประจำสัปดาห์นี้ นำมาจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมัทธิว บทที่ 10 ข้อ 26 ถึง 33 ที่พระองค์ตรัสให้กำลังใจศิษย์ว่า อย่าได้กลัว โดยเฉพาะกลัวผู้ที่ฆ่าได้แต่กาย แต่ไม่อาจฆ่าวิญญาณได้ จงได้ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่เถิด โดยเปรียบเทียบว่า นกกระจอกที่ผู้คนเห็นว่าไร้ค่าที่สุด พระเจ้ายังทรงดูแลเลี้ยงดูมันเลย ตัวเราเป็นคนดีแท้ๆ ไฉนพระองค์จะเมินเฉย ทอดทิ้งให้อยู่ตามลำพังอีกเล่า คนต้องมีคุณค่ามากกว่านกกระจอกเป็นไหนๆ จงให้ค่าของตนเองต่อไปเถิด พี่น้องที่รัก เราแต่ละคนนั้นเป็นศาสนิก ทั้งคริสตชนและพุทธศาสนิกชน เราจึงมีบทบาทหน้าที่อยู่3ด้านใหญ่ๆ ได้แก่ 1. หน้าที่ต่อตัวเอง เช่น การเรียนรู้ให้เกิดความเข้าใจในศาสนธรรมคัมภีร์คำสอนต่างๆ ฝึกปฏิบัติตนให้เป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ดำเนินชีวิตรักและรับใช้ผู้อื่น แบกกางเขน ซึ่งหมายถึงความยากลำบาก ในหน้าที่การงานของตนในแต่ละวัน แล้วเดินตามพระองค์ไปด้วยความรักอย่างไม่มีเงื่อนไขหรือข้อแม้ใดๆ 2. หน้าที่ต่อผู้อื่น เช่นการมีความกตัญญูต่อบิดามารดา หรือผู้มีพระคุณทุกคน การไม่ประทุษร้ายในร่างกายของคนและสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ของคนอื่น ไม่พูดเท็จให้ร้ายผู้อื่น ไม่ล่วงละเมิดผิดประเวณี การช่วยเหลือเจือจุนผู้ขัดสนเสมอๆ เป็นต้น 3. หน้าที่ต่อศาสนา เราศาสนิกนั้นต้องช่วยกันเผยแผ่ ชี้แจงแสดงธรรมต่อคนอื่น หรือประกาศข่าวประเสริฐแก่ผู้อื่น การเฉลิมฉลองพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์อย่างมีความหมาย และทำนุบำรุงปกป้องศาสนาของตนเอง ให้วิวัฒนาสถาพรสืบไป แล้วสภาพชีวิตจริงของพวกเราทุกวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง เมื่อพิจารณาแล้วมักจะพบว่า หลายคน เมื่อจะคิด พูดหรือทำความดี มักจะกลัวหรืออาย ไม่กล้า อาจเพราะกลัวอำนาจผู้อื่นที่อยู่เหนือตน กลัวความผิดหวัง กลัวเสียเพื่อน กลัวทำลายบรรยากาศ กลัวคนอื่นจะเสียใจ จึงหมดกำลังใจที่จะทำดี ทำไปก็ไม่มีใครเห็นคุณค่า ทำไปก็เข้าตัว อยู่เฉยๆดีกว่า ทำเป็นธุระไม่ใช่ไปเลย หมดปัญหา ทั้งๆที่พวกเขามีทักษะ มีคุณค่าที่จะทำให้บรรลุความดีได้ แล้วเราจะมีแนวทางปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นอย่างไรบ้าง สัปดาห์นี้ขอเสนอ2ข้อ 1. จงกล้าที่จะคิดถูกต้อง พูดแนะนำที่เหมาะสม และกระทำกิจการที่ยังประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่นในสังคมทุกวันและทุกโอกาส 2. จงทำความดีทุกชนิดให้ถึงที่สุดอย่างไม่ย่อท้อ โดยเฉพาะกับคนที่อยู่ในครอบครัวของเรา ที่ทำงานของเรา องค์กรของเรา นี่แหละครับพี่น้องก็เป็นการแบ่งปันประจำสัปดาห์นี้ ขอให้พระเจ้าสถิตกับท่านเพื่อป้องกัน อยู่ในตัวท่านเพื่อคุ้มครอง อยู่ข้างหน้าท่านเพื่อนำทาง อยู่ข้างหลังท่านเพื่อเฝ้าพิทักษ์ อยู่เหนือท่านเพื่อประทานพระพร เดชะพระนาม พระบิดา และพระบุตร และพระจิต อาเมน จากคุณพ่อชวริตสาสาย